บุฟเฟ่219 บาท อย่านะครับ อย่าเพิ่งช็อกรอให้ผมไล่ไปจนหมดก่อนครับ แล้วค่อย CPR มีตู้คลังแสงเนื้อสไลด์หมูสไลด์พรึบและนี่ครับซุปเปอร์ไฮไลท์เนื้อบ้องตัน หรือเรียกง่ายๆว่าเนื้อจระเข้ที่มีอยู่ในบุฟเฟ่ต์แล้วที่เห็นเรียงตับกันอยู่นี่ไม่ใช่ตลาดไทยนะ กุ้งสดตัวใหญ่ๆ มีหัวปลาแซลมอนด้วย เนื้อหมักหมูหมักเกิน 10 แบบ ส่วนพวกผักลูกชิ้นของแปรรูปนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับ วางเรียงกันยังกับตลาดค้าส่ง แล้วถ้าเพิ่มอีกแค่โต๊ะละ100เนี่ยเอาเตาปิ้งย่างไปเลย ผัดให้ฉ่ำชีสยืดๆก็แค่ถ้วยละ 29 บาท ที่ร้านชาบู HenMee ไหมสาขาซุปเปอร์เซฟตั้งอยู่ที่แม็กแวลูนวมินทร์เอารถมาจอดในนี้ได้เลยจ้า
ครับ
อย่างที่บอกครับราคาแค่ 219 บาท แล้วเสาร์อาทิตย์นี่มีเนื้อจระเข้ให้ด้วย บรรยากาศร้านกว้างขวางแอร์ฉ่ำนั่งสบาย ปกติเลยเราจะเลือกได้ 2 ซุปครับ แต่ถ้าเพิ่มไปแค่100 บาท ฝั่งหนึ่งจะเป็นซุปแต่อีกฝั่งจะเป็นปิ้งย่างจ้า ดูความน่ากินของของสิครับเกินราคาไปสุดๆ เตรียมเนื้อสไลด์สวยๆสาดลงไปในที่ว่าง 3 เอเคอร์ในซุปชาบูน้ำดำซึ่งเนื้อสไลด์นี่มีให้เลือกทั้งสันคอแล้วก็น่องลาย ชอบนุ่มๆหรือมีเอ็นให้เคี้ยวกรึบๆก็แล้วแต่เลือกเลยครับ แล้วดูช่องใส่ชีสของร้านนี้เลยครับเขาคิดมาแล้วอะน้ำไม่เข้ากินง่ายชีสมันเลยยืดสะใจ ที่เห็นมันยาวขนาดนี้ไม่ใช่แขนผมสั้นนะครับมันยืดจริงๆ เดี๋ยวซุปตุ๋นยาจีนจะน้อยใจเอาเราวนมาหามันหน่อยครับไหนๆแล้วก็ขอลองเนื้อจระเข้ไปซะเลย ไม่มีไขมันเลยโปรตีนเน้นๆรสชาติจะคล้ายๆเนื้อหมูผสมเนื้อไก่ประมาณนั้นครับแปลกๆแต่อร่อยดี แล้วเจ้าเตาปิ้งย่างนี้เพิ่มเงินไปเถอะครับรับรองไม่มีเสียดายถ้าเพื่อนๆได้ลองเอากุ้งสักถาดมาผัดเนยแบบผม แล้วดูขนาดไซส์กุ้งที่ได้สิครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นเรายังสามารถจอยได้กับการผัดเนื้อผัดหมู บางทีถ้าเรากินแค่ชาบูเฉยๆเนี่ยอาจจะอิ่มไปแล้วแต่พอมีปิ้งย่างก็กินได้อีกยาวๆยิ่งผัดเนยหอมๆแบบนี้นะเอาอะไรมาไม่คุ้มก่อนแค่100เดียวเนี่ยแล้วอย่างเนื้อบ้องตันสำหรับผมเนี่ยเอามาปิ้งย่างอร่อยกว่าชาบูอีกครับติดกันเลยกับเตาปิ้งย่างเนี่ยผมสั่งมาเป็นซุปต้มยำเพื่อจะเอามากินกับหัวปลาแซลมอนแล้วก็พวกซีฟู้ดนี่แหละพอเพิ่มเส้นมาม่าเข้าไปด้วยนี่ก็ฉ่ำเลยทีนี้ของหวานของที่ร้านก็จะมีไอศครีมรวมอยู่ด้วยกับราคานี้คงไม่มีใครกล้าพูดว่าไม่คุ้มอยู่แล้วเนาะแล้วมาลองกันนะครับ